ฮัลโหล
ว่า
แม่
เออ
วันนี้จะทำซี่โครงหมูต้มกวางตุ้งก็น้ำพริกเกลือสูตรเจ๊แอด
โหจะแอดอีก ก็ล่างซี่โครงหมูที่ซื้อซี่โครงหมูมาแล้วเออ
ซื้อมาแล้ว
เออ ก็ล่างค่ะ ให้สะอาด แล้วก็ทุบหัวหอม
ล้างแล้ว อ่า
ต้มน้ำซี่โครงหมูเท่าไหร่อ่ะใส่น้ำไปสักลิตรสองลิตร ตุ๋นให้มันเปื่อย
อ่า
อืม ถ้าใส่ซุปก่อนไปก่อนนึงต้มน้ำเดือดก็ไปก็หัวหอม
อ่า
อืม น่ะใส่ไปก่อน ไม่ต้องเดือดมากก็เดือดมากน้ำข้นเกลี้ยง
อ่าแล้ว
แล้วพอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ซี่โครงหมู
อืม
อืมไฟกลางๆพอไม่ต้องให้มันขุ่นคลากก็
อืม
เออต้มไปเรื่อยๆ ใส่ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง
อืม
น้ำตาลสักช้อนนึง
อืม
เออนะต้มไปเรื่อยๆจนทั้งกระดูกหมูเปื่อย
อ่า
ให้มันร่อนๆอ่ะ
อ่า
พอเปื่อยแล้วนะก็ใส่ ใส่ต้น ฟางตุ้ง
อ่า
ใส่ฟางตุ้ง แล้วก็เคี่ยวไปอีกพักหนึ่ง
อืม
ก็พอฟางตุ้งเปื่อยก็ใช้ได้
ใช่ได้
ปรุงรสเออ
อืม
ตำพริกเกลือแดงแสบ
อ่า พริกเกลือสูตรแม่
ๆอืมเออ
ใส่อะไรบ้าง
อ้าวก็ใส่พริกก็หัวเทียมสองอย่าง
ปรุงนี่ปรุง
ตำ
ปรุงนี่เอาสูตรปรุงนี่
อ่าก็ปรุงก็ก็พริกก็หัวเทียมสองอย่างตำให้แหลกแล้วก็บีบมะนาวไปสักสองลูก
อ่า
เออ น้ำตาลค่อนช้อน
อืม
น้ำปลาสองช้อน หลอยห่อ
อืม ลอยเหาะเลยป่ะ
หลอยห่อ
คิดถึงลูกสาวป่ะเนี่ย
ไม่อะยินเสียงทุกวันหายคิดถึงล่ะ
<laughs> แม่เนาะ
เออ
<laughs> โอเคโอเค
เออ
จ้ะ